ครับ มาแล้ว เจ้าของผลงานเพลงพวงมาลัยเพลงสอนพระราม เพลงประกอบละครเรื่อง ลิเกหมอรำนะครับละครจบไปแล้วก็สามารถ ชมย้อนหลัง ตอนนี้เจ้าภาพนั่งชมอยู่ด้านหน้าเวที คุณรัศมีโสภีหรือเจ๊มดนะครับพร้อมด้วยครอบครัว และ นายกแว่นนะครับนายกแหม่มนะครับนายกแหม่มนายกดอนหัวร่อนะครับ พร้อมด้วยดาวตลกน้องเต๋าและก็น้องโป๊ก
เชิญท่านพิรม ชมศรราม พระเอกมาทองคำ แก้มขาว ผู้ชมคืนนี้ มีหนุ่มสาว กำลังพราว สะพรั่ง ในแต่ละวัน ของขวัญฟ้า อยู่แต่ในป่า พงไพร ไร แสงสี มีฟ้าใส ธรรมชาติเรียงรายหน้าหลัง ตั้งแต่กำเนิด เกิดมานี้ เห็นมีแต่พี่อายวัน เราคงจะอยู่ คู่กัน สองคนบุกบัน สรรสร้าง แต่มี สิ่งหนึ่ง พึงให้คิด เสมือน เป็นปริศนา คือสร้อย คล้องคอของข้า ใครรู้ที่มา กั บ้าง ช้างสามเสียน สื่อถึงอะไร คิดแล้วแปลกใจ เสียจัง
สิบนิ้วมโนสัมโมทนี ด้วยสุนทรียรส ผมขออวยพรเป็นกรสด ให้ท่านทั้งหมดอย่านายแนง ข้าวของมันแพงเสียทุกประเภท แต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพง เก่งมากอะไร
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับ
ทำท่าจะหลับทั้งไง
ที่
ขอบคุณครับ
มอบให้กับเพจศรรามของเรานะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีพี่ลูกหนูนะครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับที่นะครับ
สวัสดีจ้ะ พี่ไอ้วัน
สวัสดีจ้า
ตื่นเช้ามาขวัญฟ้าไม่เจอพี่ไอ้วันเลย
อืม
พี่ไอ้วันแอบหนีไปไหนมาเหรอพี่
ไม่ได้แอบหนีไปไหนเราก็ไปคุยกับพ่อเขาที่สุสาน
ไปคุยกับพ่อ
ใช่เดี๋ยวแกจะเหงาเป็นห่วงแก
พี่ไอ้วัน พ่อน่ะเขาก็เสียไปตั้งนานแล้วแสดงว่าพี่ไอ้วันน่ะคงคิดถึงพ่อใช่ไหม
คิดถึงแก
ขวัญฟ้าน่าอิจฉาพี่จังเลยนะพี่ไอ้วันน่ะยังมีโอกาสได้เห็นหน้าพ่อได้เห็นหน้าแม่
อืม
ได้ดูแลท่านทั้งสองคน แต่ขวัญฟ้าสิบุญน้อยไม่ทันได้เห็นหน้าพ่อกับแม่เขาก็มาหนีตายไปซะก่อน
อืม
แต่ก็ยังโชคดีที่ขวัญฟ้ายังมีพี่ไอ้วันเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่และก็เป็นพี่ชาย
ใช่
บางครั้งก็เป็นเพื่อนให้กับขวัญฟ้า
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยนะพี่ไอ้วันที่ทนเลี้ยงขวัญฟ้ามาจนยี่สิบปีแล้ว ไม่เคยได้ยินพี่บ่นเหนื่อยเลยสักคำเดียว
ก็เราไม่ได้คนอื่นไกลนะพี่ก็ไม่ได้เหนื่อยด้วยก็เรามีกันแค่สองคนอันนี้มีน้องมาอีกคนนึงแล้วบ้านนู้นเห็นว่าพี่เลี้ยงเองดีใช่ไหมเขาก็เลยมาฝากพี่เลี้ยง
ฝากเลี้ยงเหรอ
ฝากเลี้ยง
แล้วคิดค่าแรงเขาไหมน่ะ
ไม่คิดไม่คิดหรอกเออ
อืม เอออีกเรื่องหนึ่งนะพี่
ถ้าจะหลับ
ขวัญฟ้าเนี่ยสงสัยจังเลยขวัญฟ้าไม่รู้ว่าพ่อเขาเคยบอกพี่บ้างหรือเปล่า
ว่า
ว่า สร้อยเส้นนี้อะพี่ เป็น